ทราบว่าทำไมคุณหน่อยถึงตัดสินใจเลือก Beta Calproplus ค่ะ
พอดีเพื่อนๆซื้อมารับประทานแล้วอาการดีขึ้นเขาก็เลยแนะนำบอกต่อผมก็ลองซื้อมาทานดูพอทานได้2 อาทิตย์มันก็ได้ผลจริงๆครับ
แล้วในตลาดอะค่ะคือมีสินค้าหลายแบรนด์เลยค่ะที่เกี่ยวกับกระดูกอะค่ะทำไมถึงตัดสินใจมาลองทานตัวนี้
คือผมถ้ามีใครลองทานก่อนแล้วดีขึ้นเนี่ยผมถึงจะมั่นใจเพื่อนผมแนะนำว่าสินค้าตัวนี้ครับโปรแคร์โปรพัทเนี่ยสุดยอดผมก็เลยซื้อมาทานแล้วก็ได้รับประสบการณ์แบบนั้นจริงๆ
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะเคยมีทานสินค้าตัวอื่นมาบ้างไหมคะเกี่ยวกับกระดูกอะค่ะหรือว่ารักษาวิธีไหนมาบ้างเพราะเห็นว่าเป็นโรคเกาต์
ก็ส่วนมากจะนวดส่วนมากจะนวดอย่างเดียวนวดอย่างเดียวมันก็หายปวดชั่วขณะแต่ถ้ากินยาตัวนี้แล้วรู้สึกว่าได้ระยะยาวไงมันเห็นผลจริงๆ
แล้วเป็นโรคเกาต์มานานมากแค่ไหนล่ะคะ
ก็2 ปีกว่าแล้วครับพอทานยาตัวนี้ไปแล้วก็มีรู้สึกมันดีขึ้นก็เริ่มทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกามันกำเริบ
แล้วอันนี้ทานมากี่กล่องแล้วคะ
อันนี้ผมทานได้ประมาณ3 กล่องนะ3 กล่องแล้วแล้วก็ดีจริงๆดีจริงๆซื้อไปเลยครับอย่าไปเสียดายตังค์ก็อยากจะบอกต่อสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญครับอย่าไปเสียดายตังค์ราคาจับต้องได้ครับเราจะได้เดินเหินไปไหนมาไหนสะดวกฝากไว้ด้วย Beta Calproplus